สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พาทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมในส่วนของศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์กองทัพไทยนะครับเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ซึ่ง สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับสถานที่ข้างในจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราจะพาท่านเข้าไปชมนะครับ ภายในตามผมมาครับ ต่อไปก็เป็นการแนะนำนะครับในส่วนของอาคารสถานที่นะครับของ ศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์นะครับของกองทัพไทยเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับ ในส่วนของอาคารนะครับ ซึ่งเป็นอาคารพัก จะมีห้องพักอยู่หลายประเภทนะครับ ทั้งห้องที่เป็น VIP และก็ห้องที่เป็น standard นะครับ สำหรับในเรื่องของ อัตราค่าบริการต่างๆ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันด้านในนะครับ ติดตามกันต่อภายในด้านใน เดี๋ยวก็จะพาชมแนะนำในส่วนของสถานที่ที่มีความสวยงามนะครับ แล้วก็บรรยากาศที่มีความร่มรื่นภายใน ครับ บริเวณนี้นะครับก็เป็นบริเวณ ซุ้มทางเข้าของตัวอาคารนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตามผมมาครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปข้างในลานล็อบบี้นะครับ ประตูนะครับ <laughs> สำหรับส่วนนี้นะครับก็เป็นส่วนของอาคาร บริเวณนี้เป็นล็อบบี้นะครับของโรงแรมนะครับนี้ลองตามมาในระหว่างที่ท่าน มาติดต่อสถานที่นะครับ ก็สามารถมานั่งรอเพื่อ ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ประชาสัมพันธ์นะครับได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ประชาสัมพันธ์ครับ ในส่วนนี้เป็นส่วนของการประชาสัมพันธ์นะครับ ในส่วนของการรับแขกท่านที่มาก็สามารถมาติดต่อบริเวณนี้ได้เลยนะครับบริเวณล็อบบี้แล้วก็นั่งรอบริเวณล็อบบี้นะ
ส่วนหนึ่งนะคะของอาคารศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์กองทัพไทยเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะคะ เป็นห้องอาหารที่สามารถบรรจุครอบครัวของข้าราชการหรือประชาชนทั่วไปนะคะ ซึ่งสามารถบรรจุได้ 200 ท่านนะคะ แล้วถ้ามาตรงนี้เนี่ยรับรองในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ซึ่งเป็นการระบาดของโรคโควิดเนี่ยมันก็จะมีในส่วนที่ว่ามีการป้องกันได้ 100% นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การรักษา ความสะอาดนะคะภาชนะต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะ รับรองได้ถึงความปลอดภัย
สำหรับจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทางศูนย์ยุทธศาสตร์นะครับของกองทัพไทยนะครับ ก็เป็นจุดสระว่ายน้ำนะครับ ไว้บริการสำหรับผู้ที่มาพักผ่อนนะครับ มาเป็นระบบครอบครัว เรามีทั้งสระผู้ใหญ่สระเด็กนะครับ ไว้สำหรับ ผู้ที่มาพักผ่อน ในที่นี้นะครับ รวมถึงห้องฟิตเนสนะครับสำหรับจุดนี้เราให้ชมบรรยากาศของสระว่ายน้ำไปก่อนนะครับ
ในอาคารฟิตเนสนะครับของเรายังมีการให้บริการในส่วนของ ห้องนวดนะครับ ห้องสำหรับ นวดผ่อนคลายนะครับสำหรับลูกค้าที่มา ใช้บริการฟิตเนสนะครับ เพราะว่าจากการเล่นกีฬาจากการออกกำลังกายอาจจะเหนื่อยไม่ล้านะครับ ก็มาใช้บริการบริเวณนี้ได้ ซึ่งในการให้บริการเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาของ การบริการอยู่นะครับ ก็ท่านที่จะใช้บริการเนี่ยก็ควรศึกษาในเรื่องของระยะเวลาให้ดีนะครับ